สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับลูกค้าทุกคนกับทางช่องของเราครับชื่อช่องยอดชายดีผลงานซึ่งเป็นชืช่อของผมเองนะชื่อช่องกับชื่อผมชื่อเดียวกันนะครับลูกค้าช่องนี้จะขายเฉพาะกางเกงยีนมือสองนะเป็นกางเกงยีนรีไวล์มือสองแล้วก็จะขายเฉพาะรุ่น5 0 1รุ่นเดียวเท่านั้นนะครับลูกค้ามาดูกางเกงยีนรีไวล์มือสองตัวนี้นะกางเกงยีนรีไวล์รุ่น501ศมือสองตัวนี้นะครับเป็นสีบลูยีนคขึมๆอีกหนึ่งตัวจากทางร้านของเรานะครับ ขนาดตามไป้ายูสามสิบสี่เอลสามสิบสองนะฮะขนาดวัดจริงเอลสามสิบหกยาวทั้งตัวสามสิบเก้าจุดห้าปลายขาแปดจุดห้านิ้วกรงเกงตัวนี้ป้ายแคโดนตัดนะครับป้ายแคโดนตัดแต่ถ้าเราต้องการหาที่มาของกางเกงก็สามารถเซิร์ชจ,จากเลขหลังกระดุมได้นะครับเราเซิร์ชจ,จากเลขหลังกระดุมได้นะครับราคาหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบาทลูกค้าท่านไหนสนใจากางเกงตัวนี้นะครับติดต่อศูนย์เก้าหกหนึ่งห้าหนึ่งเก้าห้าสองห้ายินดีให้บริการครับกางเกงตัวนี้ป้ายแครดนตัดนะครับก็ ราคา1,250สองร้อห้าสิบาทนะซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เป็นสีบลูยิงเข้มอีกหนึ่งตัวสวยๆนะฮะงานปลายขานะครับจะเป็นงานปลายขาผ้าฟอกเดิมนะครับลูกค้าตะเข็บเป็นตะเข็บริมตะเข็บสีเข้มๆนะฮะเป็นสีน้ําเงินเข้มนะฮะได้ได้สีน้ําเงินเข้มนะฮะเป็นตะเข็บริมโพงนะฮะลูกค้าเนี่ยนะป้ายประเจนอยู่ครบป้ายรีทแถบอยู่ครบนะครับกางเกงตัวนี้นะครับก็เช่นเดิมครับถ้าเราสังเกตกางเกงยินรีวรุ่นห้าศูนย์หนึ่งนะครับลูกค้าเราสังเกตความเป็นเอกลักษณ์ของ อีกจุดหนึ่งที่น่าสังเกตนะครับก็คือว่ากางเกงเนี่ยกระเป๋าหลังเนี่ยที่เขาใช้ได้เย็บเนี่ยนะฮะโดยรอบโดยรอบขอบแนวตั้งและแนวนอนริมล่างของขอบกระเป๋าหลังแล้วก็ถ้าเทียบกับปีกนกหรือปีค้างคาวตรงนี้นะฮะได้จะเป็นคนละสีนะจะเป็นได้คนละสีกันเลยนะเราจะสังเกตเห็นว่ากางเกงได้ที่ใช้เย็บตามขอบกระเป๋าเนี่ยนะฮะจะเป็นได้ที่สีเข้มกว่าที่เย็บรูปปีค้างคาวหรือปีกนกตรงนี้นะฮะก็ นี่ครับเป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของรีไวแลวก็เขาจะเป็นทรงขากระบอกตรงนะฮะรีไวรุ่นห้าซุนเนี่ยเขาจะเป็นทรงขากระบอกตรงเดิมทีจะเป็นกางเกงในกลุ่มชนชั้นแรงงานนะฮะก็ที่แสวงหาสายแร่ทองกันนะครับที่สหรัฐอเมริกานะฮะแล้วก็พักหลังมาก็ได้กลายเป็นกางเกงยีนแฟชั่นมาจนถึงปัจจุบันนี้นั่นเองนะฮะก็จะเป็นทรงขากระบอกตรงใส่ทํางานใส่แล้วไม่อับเหนือใส่แล้วโล่งสบายนั่นเองนะฮะนี่คือความเป็นเอกลักษณ์ของทางรีไวนะฮะผมให้ดูด้านหน้าอีกทีหนึ่งนะครับ กางเกงตัวนี้นะครับราคาหนึ่งันสองยห้าสิบาทนะครับป้ายแคร์โดนตัดขนาดวัดจริงเอวสาสิบหกยาวทั้งตัวขนาดวัดจิงเอวส6สิกยาวทั้งตัวส9 5บเก้าุดห้าปลายขาแปดจุดห้านิ้วนะครับกางเกงตัวนี้นะฮะขนาดตาป้ายดับเบิลยูสาสิสี่เอสาสิบสองนะครับลูกค้าการเกงยินลีวารุ่น5 0าศูย์เนี่ยจะเป็นงานกระดุมนะฮะจะไม่มีงานซิปนะครับ เขาจะเป็นงานกระดุมหมดนะยุคหลังมานอกเสียจากว่าเมื่อยุคเก่าๆนะฮะเขาก็จะมีนะจะเป็นงานซิฟก็มีนะรุ่น501เนี่ยงานซิฟนะฮะแต่ทุกวันนี้คงไม่มีแล้วนะมีก็คงหายากเต็มที่นะฮะถ้าช็อปไหนมีหรือว่าร้านไหนมีนะฮะถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็ลองติดต่อสอบถามราคาดูได้นะถ้าเป็นางเกงยีนรุ่น501แบบนี้แล้วก็ถ้าเป็นงานซิฟนะครับตัวงานวินเทจเก่าๆนะะราคาก็ค่อนข้างจะสูงเลยนะฮะสูงเกินเอื้อมก็มีนะสูงสุดเอื้อมก็ว่าได้นะฮะก็จะประมาณนั้นนะ,นนนะครััับบกเตวนนี้ะคร ลูกค้าท่านไหนสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์โทร0961519525ติดต่อเข้ามาแล้วก็ขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมดูภาพนิ่งเพิ่มเติมให้มั่นใจเสียก่อนนะครับอยากจะดูจุดนี้จุดนี้จุดนี้นะฮะหรือว่าอยากจะดูด้านในนะก็สามารถบอกแอดมินเราได้นะทางร้านของเรามีแอดมินคอยให้บริการลูกค้าอยู่นะครับสามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร0961519525ยินดีให้บริการครับขอคุณครับ